สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็วันที่9เดือน12นะครับก็ก่อนที่จะตลาดจะปิดยาว4วันก็คือ วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเราไปอีกทีวันจันทร์ที่14นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการบ้านทิ้งท้ายหยุดยาวนะครับ ก็เซตวันนี้ก็บวกไปเบาๆก็3จุดนะครับแต่ว่ามีการสวิงระหว่างวันนะครับไปแตะ 1,500 นะครับ 1,503 นะครับแล้วก็มาปิดที่ 1,482 ถือว่าปิดแบบย่อลงนะครับซึ่งตัวแท่งนี้ก็น่าดูชมเลยทีเดียวครับแท่งนี้นะครับ อาจจะมีการพักฐานหรือเปล่านะครับลองดูกันนะครับแต่ผมว่า ถ้าวัดกันด้วย EMA ตรงนี้ยังอยู่ในทรงเดิมอยู่แต่ว่าถ้าเป็น indicator อื่นอาจจะเกิดการ overbought แล้วหรือยังนะครับ ลองดูนะครับแล้วก็ จะเกิดการพักฐานหรือยังลองไปหาดูแต่ตรงนี้ถ้าใช้ EMA เหมือนที่ผมดูก็ ยังถือว่ายังเป็นทรงขาขึ้นอยู่นะครับแต่ก็เทรดแบบเฝ้าระวังสักหน่อยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับหุ้นที่เราจะสแกนมาได้นะครับเอานี้อาจจะไม่เยอะนิดนึงผมก็ขออนุญาตตัดในหลายตัวออกเพราะว่าบางตัวขึ้นดีก็จริงแต่ว่า อาจจะไปต่อยากแล้วอะไรเงี้ยในมุมมองของเรานะครับเดี๋ยวจะหาว่าตัวนู้นก็ขึ้นดีตัวนี้ก็ขึ้นนะครับแล้วไม่เห็นเอามาพูดถึงเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเอาเฉพาะตัวที่ เรียกว่าอยู่ในรูปทรงการเทรดของทางเราแล้วกันนะครับ ก็มีดังนี้นะครับตัวแรกครับ ตัวเบาๆกันเลยนะครับไม่กระชากแรงมากครับ BEM นะครับใน time frame 60 นาที ก็ความจริงอาจจะเทรดในกรอบนี้ก็ดู เขาเรียกว่าดูน่าสนใจนะครับเทรดในกรอบนี้นะครับ ความจริงจุดเข้าก็น่าจะอยู่9ประมาณนะครับ9บาทนะครับแต่ 9.2 เข้าได้ไหมก็ยังได้อยู่ยังกลางทางอยู่ แล้วก็ขอบบนอยู่ที่ 9.5 นะครับลองดูครับใช้การเทรดตรงกรอบนี้ดูนะครับอาจจะแกว่งอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ จับรอบเทรดดูแล้วกันนะครับสำหรับ BM นะครับมาดูตัวต่อไปนะครับ SPCG ครับเป็นตัวที่ค่อยๆขึ้นเหมือนกันนะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ชอบอะไรที่กระชาก รุนแรงตามไม่ทันอะไรเงี้ยนะครับ SPCG ก็เบรกตัวหนึ่งครับที่เขาเรียกว่าน่าสนใจแม้ว่าจะไม่ได้ เป็นหุ้นที่ขึ้นพรวดทีเดียวแต่ว่าดูการเรียงของเขานะครับจะค่อยๆเรียงไปเพราะฉะนั้น ตรงนี้เรายังทันครับเรียกว่าก็ยังทัน นะครับ21เนี่ยก็ยังพอได้ลุ้นอยู่ ในกรณีที่ผิดจริงๆเนี่ย20.6 นะครับก็ คัดทิ้งได้หลุด 20.6 แต่ถ้ามันถูกทางนะเราจะได้เป้าหมายอยู่ประมาณตรงนี้นะครับที่คาดไว้ก็คือ 22.3 ลองดูนะครับสำหรับ SPCG นะครับเรามาดูใน time frame day กันบ้างนะครับ time frame day time frame 60 นาทีอาจจะมีไม่เยอะมากที่จะเป็นหุ้นต้นน้ำอะไรเหล่านี้นะครับเพราะอย่างที่เห็นแล้วว่าเซ็ตมันมาไกลละหาหุ้นที่เพิ่งขึ้นเนี่ยไม่ค่อยมีหรอกนะครับน้อยนะครับ มาดูตัวแรกครับ ก็จะเป็นในลักษณะของหุ้นที่ต้องซื้อแพงเพื่อขายแพงกว่า ทำได้แค่นั้นในช่วงนี้นะครับ ตัวนี้คืออนันดานะครับ อนันต์นั่นเองแนวต้านเดิมคือ 1.95 ครับยืนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ยืนไปเรียบร้อยตอนแรกตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้าเทรดดีไหมจากเมื่อวานนี้มี ปลายมีย่อนะครับแต่วันนี้แรงขึ้นไปอีกแล้วนะครับ แรงขึ้นไปนะครับดูจากกราฟนี่แรงค่อนข้างแรงเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวไปหาแนวต้านกันให้หาแนวต้านให้นะครับแนวต้าน ใช้ แถวโอไกลไปครับ แนวต้าน 2.06 อยู่แถวนี้เลยนะครับ 2.64 เอาลองดู นะครับ แถวนี้ครับ 2.64 ไปไกลพอสมควรนะ งั้นลองไปหาแนวต้านย่อยเอาเองนะครับแต่ผมมองว่า น่าเสี่ยงนะครับถ้ามันไม่หลุด 1.96 ตรงนี้ก็น่าตามไปได้นะครับน่าตามไปได้ถ้าไม่หลุดนะมีข้อแม้ว่าถ้าหลุดก็ยอมไปก่อนครับลองดูยังไปได้อีกพอสมควร มาดูตัวต่อไปครับ BCP ก็เป็นทรงเดียวกับทางด้านเซตนี่แหละครับนะครับก็ BCP เนี่ย แนวต้านอยู่ตรงนี้นะครับ 24.7 นะครับ ไกลอยู่นะ 24.7 นะครับปัจจุบันนี้ยัง21 อยู่เลยนะครับ แล้วก็จุดที่ไม่ควรหลุดนะครับไม่ควรหลุดเลยนะครับหลุดแล้วก็ต้องออกมาตั้งหลักนะครับเสียทรงนะครับ หลุด 20.3 นะครับถ้าไม่หลุด 20.3 ลองตามไปกรอบนี้ครับลองกรอบนี้ ลองตามไป นะครับเป้าหมายตรงนี้นะครับแค่นี้ก็พอแค่นี้ก็ได้เยอะแล้วนะครับหลุด 20.3 คัดนะครับ มาดูตัวต่อไปครับวันนี้ก็มาดีครับ EA นะครับ EA EA วันนี้ผมตีเส้นมาให้เรียบร้อยแล้วว่าจุดเบรกของเขาคือ20ได้ 46.75 นะครับ 46.75 อันนี้ก็เป็นแนวคัดแล้วกันนะครับถ้าหลุด 46.75 คัดทิ้งแต่ถ้าไม่หลุดเราไปเล็งแนวต้านกันแนวต้านนะครับ แนวต้านขอใช้ยอดนี้เลยนะครับที่ไปทำมา ก็คือ 51.5 นะครับลองดูครับ ก็ยังพอไปได้อีกสักหน่อยหนึ่งถ้ามองกันที่กรอบนี้นะครับก็ยังพอมีโอกาสที่จะไปได้หลุด 46.75 คัดนะครับแต่สำหรับตัวนี้นะครับ กำลังตั้งลำนะครับ มาดูตัวต่อไปครับตัวต่อไปนี่ก็ซื้อแพงเพื่อขายแพงกว่านะจะมาหาซื้อหุ้นที่ถูกในช่วงนี้คงไม่มีแล้วนะครับคงจะยาก นะครับ ตัวต่อไปครับตัวนี้มาดีอีกแล้วนะครับ IRPC ครับวันนี้ทำท่าจะเป๋ๆในช่วงท้ายแต่ว่าปิดดีอีกนั่นปิดดีครับตัวนี้นะ จะปิดดีก็เราให้ไปต่อนะครับ แนวต้านเนี่ย4 บาทนะครับโอ้แนวต้านตรงนี้ช่องตรงนี้เหลือไปได้ไม่ไกลแล้ว นะครับ4 บาท 2 สตางค์นะครับปัจจุบันนี้ 3.80 ก็ยังพอได้ลุ้นอีก20 สตางค์เพราะฉะนั้นก็คัดไปเลยครับ20 ตังค์นั่นก็คือ 3.6 นะครับหรือ 3.6 คัดนะครับลองเทรดในกรอบบนนี้ดูก่อน มีข้อแม้ครับหลุดคัดนะครับมันขึ้นมาค่อนข้างแรงแต่ก็ โมเมนตัมยังไปทางนี้อยู่นะครับวอลุ่มเข้าหนาด้วยหนามากๆเลยนะครับในช่วงหลังๆนี่ครับ ค่อนข้างหนาครับ นะครับก็เป็นหุ้นที่เทรดเก็งกำไรได้เก็งกำไรระหว่างวันได้ลองจับรอบดูอย่างเช่นวันนี้นะครับโลอยู่ที่ 3.5 ไฮอยู่ที่ 3.96 กว้างพอสมควรนะเพราะฉะนั้นเราเทรด เกกิจับรอบเก็งกำไรตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าต้องใช้เทคนิคในการเข้าไปของส่วนตัวใครของใครมันของมันได้นะเพิ่มเติมเข้าไปเพราะว่าการบ้านของเราอาจจะคร่าวๆนิดนึงนะครับมาดูอีกหนึ่งตัวครับขึ้นดีมาโดยตลอดทางครับแล้วก็เราก็ไม่ค่อยจะสแกนมาให้ดูเท่าไหร่เพราะว่า เราก็ไม่คิดว่ามันจะขึ้นดีขนาดนี้นะครับคิดว่ามันจะหมดแรงแต่แนวต้านของเขาเนี่ยที่เขาทำเดิมเนี่ยประมาณ 8.3 โดยประมาณนะครับโดยประมาณ 8.3 นะครับ แล้วก็เขายืนได้วันนี้ก็เลยแบบโอเคยืนได้ก็เอามาสักหน่อยเอามาให้ดูสักหน่อยนะครับ พอยืนได้ก็ 8.5 แล้วนะครับตอนนี้ หาแนวต้านถัดไปเลยนะครับเป็นแนวต้านที่เราคาดหวังในเป้าหมายถัดไปคือ9 บาทโดยประมาณครับนะครับอาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับก็ยังไปได้สักครึ่งบาทนะครับตรงนี้ ช่องเล็กนี้แต่สเกลของเขากว้างพอสมควรนะครับอันนี้ผมย่อกราฟ ก็ลองเทรดดูมีข้อแม้ว่าถ้าหลุด 8.3 ออกมาก่อนนะครับออกมาก่อน โดยผมชอบกลุ่มก้อนของแท่งเทียนตรงนี้นะครับ ดูมีพลังดีนะครับ ดูมีพลังครับ ไปต่อเรื่อยๆครับ วอลลุ่มก็เข้าดีมาในช่วงหลังๆแล้วเพราะฉะนั้นโมเมนตัมมันยังไม่เสียเราก็ลองตามไปนะครับอย่างน้อยก็มองไว้9บาทนะครับ9บาทเป็นแนวต้าน นะครับ ดูตัวต่อไปครับตัวต่อไป ขอลบเส้นหน่อยลายตานะครับ ไม่ลบแล้วไปเลยดีกว่านะครับลบยากจริง แพลตินัมนะครับแพลตินัม มาดีครับวันนี้มาดีแม้ว่าดูแล้วจะติดแนวต้านยังติดอยู่นะครับแต่ว่ามีความน่าสนใจว่าวันจันทร์เนี่ย จะไปได้ต่อไหมเพราะว่า1วันนี้มายังไงไม่รู้ครับมันต้องเรามีความคาดหวังว่ามันจะมีอีกสักแท่ง2แท่งนะครับตรงนี้แล้วก็แนวต้านถัดไปประมาณ 3.1 อ่ะถ้าผมเคยหานะแต่ตอนนี้มันยังผ่าน 2.8 ไม่ได้นะครับยังผ่าน 2.8 แต่ว่ามาดีแล้วล่ะมาดีแล้วล่ะมีความพยายามจะแทงผ่านนะครับ แนวต้านถัดไป 3.14 เพราะฉะนั้นใครยังไม่มีหุ้นรอก่อนรอให้ยืน 2.82 ได้ก่อนแล้วค่อยตามไปว่ายังมีช่อง ค่อนข้างกว้างนะค่อนข้างกว้างนะครับที่จะให้เราตามไปงั้นขอให้ยืนได้ชัวร์ๆก่อน ขออีกสักแท่ง2แท่งนี่มันแน่นๆนะครับฐานแน่นๆกว่านี้วันนี้มีแอบย่อมานิดนึงแต่ก็ ยังดูเป็น มีพลังบวกอยู่ในตัวอยู่นะครับ ตัวนี้ไม่ได้บอกจุดเข้าแล้วก็แนวคัดนะความจริงถ้าแนวคัดเนี่ยที่เห็นนะครับบอกก็ได้นะครับหลุดประมาณ 2.66 นะครับก็น่าจะต้องพิจารณาตั้งหลักก่อนละกันสำหรับคนที่เก็งกำไรนะครับ ถ้าหลุด 2.6 นะถ้าไม่หลุดลุ้นครับลุ้นว่าจะผ่านแนวต้านไปแล้วก็ไปสู่แนวต้าน 3.14 อีกหนึ่งตัวครับ SPRC นะครับก็ทรงคล้ายๆกันกับที่ เราได้ ทำให้ดูไปแล้ว เนื่องจากเขา ยืนผ่านแนวต้านเดิมได้นะก็มองว่าเป็นหุ้นเขื่อนแตกนะครับ แนวต้านเดิมของเขาก็8บาทถ้วนนะครับ8บาทถ้วนตรงนี้นะครับเราก็ใช้8บาทถ้วนนี่แหละเป็นจุด stop loss นะครับ ซึ่งลึกไหมก็ค่อนข้างลึกเพราะว่าปัจจุบันนี้ 8.7 แล้วแต่ก็ยังว่าแหละเรา stop loss ลึกเราอาจจะเทรดด้วย lot size น้อยๆหน่อยก็ได้นะครับจะทำให้โดยรวมเนี่ยเมื่อ cut loss ไปแล้วเราจะไม่เสียหายมากนะครับ ก็มองกันที่ 9.5 เลยทีเดียวนะครับก็ยังพอมีช่องให้ไปได้ในระดับหนึ่งนะครับก็มาได้กลางทางแล้วนะครับ กลางทางแล้วนะอย่างน้อยเราก็รู้แหละว่าถ้าหลุด 8 เราจะโดดถ้าไม่หลุดเราจะถือรอลุ้นแนวต้านถัดไปนะครับสำหรับ SPRC มาดูอีกตัวครับ TPCS นะครับวันนี้ ดูดีใช้ได้ นะครับรูปทรงอยากเป็นหุ้นเขื่อนแตกนะครับอยากเป็นหุ้นที่มัน ทำไฮใหม่ในรอบกี่เดือนก็ว่าไปนะฮะมาปิดที่ 12.3 นี่โอเคเลยนะครับเพราะฉะนั้นจุดที่หลุดแล้วต้องยอมผมว่าอยู่ประมาณ 12 ถ้วน นะครับหลุด 12 ถ้วนยอมแต่ถ้าไม่หลุดลองตามไป แนวต้านมองกันตรงนี้ครับมองตรงนี้ 13.1 นะครับ 13.1 โดยประมาณนะครับ ถ้าไม่หลุด 12 ถือไปก่อนลุ้นเอา 13 ก็ได้กำไรพอสมควรนะถ้ามันไปตรงนั้นได้จริง นะครับเพราะว่าโมเมนตัมตรงนี้ยังไม่เสียทรงครับยังไปของเขาได้ยังไปได้ทางนี้อยู่ ครับยังไปได้ทางนี้อยู่ ก็ครบทุกตัวเลยครับก่อนหยุดยาวนะครับเราก็มาให้นะครับอาจจะมีไม่มากเพราะว่าเราตัดในหลายๆตัวออกโดยในบางตัวเราก็ทำกำไรระหว่างวันเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่เอามาพูดนะครับบางทีมันก็ จบไปละจบรอบไปแล้วบางตัวก็ขึ้นดีอย่างที่บอกแต่ว่ามันอาจจะดูว่าแล้วว่า มันอาจจะไปต่อได้อีกไม่มากอะไรเงี้ยเราก็ไม่เอามาพูดถึงนะครับบางตัวขึ้นเป็น 10% 20% อะไรเงี้ยเราก็ไม่เอามานะครับ โดย คนที่อย่างที่บอกว่าถ้าจะได้สัญญาณการเทรดที่เร็วและดีนะครับเข้าแบบต้นทางเลยหรือว่าจุดที่เกิดการ break high ใหม่ๆเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าตามน้ำไป เราจะมีบอกสัญญาณแต่ว่ามีข้อแม้เดียวว่าท่านจะต้องเปิดพอร์ตกับทางทีมโบรกเกอร์ของเรา นะครับแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ ในกลุ่มที่เราแจ้งสัญญาณอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นกลุ่มฟรีนะครับ คือไม่มีค่าสมาชิกใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็จะแจ้งสัญญาณแล้วก็ จุดเข้าจุดออกให้ในทุกตัวอย่างเร็วอย่างทันการเพราะว่าเรามี การมอนิเตอร์ดูอยู่ตลอดในทุกตัวมีสแกนอยู่ตลอดวันนะครับราคาก็จะดีๆแล้วก็ท่านก็จะได้เทรดหุ้นที่เป็นอันดับหนึ่งของวันนั้นนั้นๆนะครับที่เขาเรียกว่าเด่นเป็นอันดับหนึ่ง จะต้องติดมาทุกวันนะครับหุ้นที่เด่นในอันดับหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเรามั่นใจในสูตรสแกนของเรานะครับ อ่ะก็ติดต่อมาได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมจะแปะ Facebook ไว้ให้ลองเข้ามาทักนะครับว่ารายละเอียดการเปิดพอร์ตเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็เป็นการเปิดพอร์ตออนไลน์นะก็ไม่ต้องไปยื่นเอกสารที่ไหนนะครับเดี๋ยวเราก็จะให้รายละเอียดไว้ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้นะ ก็เสร็จก็เดี๋ยวก็เราค่อยดึงเข้ากลุ่มนะครับถ้าอนุมัติผ่านเรียบร้อยเปิดผ่านเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ